จำหน่ายทิฟฟี่ ซาร่า แอนตาซินเยล แอนตาซินชนิดเม็ด ไดฟิลีน เบนด้า500 ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ดีออกไซด์รวมถึงขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด แล้วก็สยามคูโบต้าครับ 45 ปี สยามคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตขอขอบพระคุณครับ
เริ่มยกที่2มาได้นะครับลูกกรอกเพชรก็ยังคงเดินขยับเหมือนเดิมนะครับมีเจาะ ล่างแรงๆเหมือนกันมาดูว่าหนึ่งอำนาจจะตกใจหรือเปล่านะครับโอ้โหดูครับ <laughs> ตวัดก้านคอมันไม่เต็มข้อนะครับต่างฝ่ายต่างเสียหลักกันไปนะครับดูว่าลูกกอกเพชรค่อยๆนวดไปเรื่อยนะครับ ดาร์บี้แมตช์เมืองดอกบัวว่าครับคู่นี้ มาดูกันว่าใจพี่กับใจน้องนะครับรุ่นพี่ก็ลูกกอกเพชรนะครับเก๋ากว่านะครับแต่รูปร่างนะดูว่าจะเสียเปรียบครับ
ยกนี้คงได้เห็นอะไรมากยิ่งขึ้นครับเตะขวาเจาะล่างไปครับลูกกรอกเพชร นี่ครับหนึ่งอำนาจเตะขวาคืนครับ ซ้ายหน้านี่เป็นเรดาร์เลยนะครับคอยยับไว้แล้วแหม่ศอกไปไม่ถึงครับ
นี่ครับมาน้ำเงินมาขาลุยขาเลาะอยู่แล้วครับลูกกรอกเพชร แต่ว่าดู แดงหนึ่งอำนาจรุ่นน้องมาไม่มีตกใจไม่มีตกใจครับกระแทกแย็บซ้ายไปก่อน นี่ครับขยับขยับ มาหาช่องโอ้โหเตะตัดล่างมาล้มลงไปว่ากันใหม่ครับ
ก็ต้องพยายามเบียดไปเรื่อยนะครับเดิน ขยับเดินคู่ไปก่อนนี่แหละครับมีหมัดแล้วก็ออกแข้ง แรงๆเหมือนกันหนึ่งอำนาจจะตกใจหรือเปล่านะครับรุ่นน้องนะครับมีหมัดหน้านี่คอยแย่แล้วลูกถีบนี่ถือว่าสร้างปัญหากับลูกกอกเพชรพอสมควรแล้วครับแต่ว่าลูกกอกเพชรนั้นไม่สนนะครับพยายามจะเบียดเข้าหาจะเล่นวงในนี่จะขึ้นบนสู้ด้วยนะครับรูปร่างเสียเปรียบก็จริงครับ ไม่สนแล้วครับมาดูว่าต้องขยันออกอาวุธให้มากกว่านี้ครับทั้งคู่
รูปร่างเสียเปรียบแต่พยายามอาศัยความแข็งแรงแหละครับลูกกอกเพชรครับ ขวาครับเตะเจาะล่างไปครับ นี่ครับหมัดซ้ายหมัดขวาพยายามกระแทกคืนมาครับพยายามจะ ออกหมัดขวาคืนเหมือนกันเลยครับลูกกอกเพชรเดินขยับเข้าไปครับ เจอหมัดซ้ายหน้าครับทำลายสมาธิทำลายจังหวะไว้ครับทีบไว้ครับหนึ่งอำนาจ
ดูมา นี่ครับโอ้โห ช่วงหลังนี่ใช้หมัดได้ดีขึ้นนะครับ โอ้ยเอาคืนเลยครับลูกกอกเพชรเนี่ยแหละครับมายกสองยกสองมาเกมทำท่าจะเดือดแล้วครับปลายยกสอง มาขยับขยับลูกกอกเพชรแต่ว่าหนึ่งอำนาจรอดักอยู่อุ้ย <laughs> อุ้ยมาหมดยกหมดยกหมดยกมาพักความเดือดแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว ตัดหุ้นชิวจำกัด สมเกาหลีตังกุยจับ เครื่องดื่ม GSD ตาสมเกาหลีตังกุยจับ พร้อมด้วยสมโอทีครับ สมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและสมสกัดขวดใหญ่แค่ 10 บาท ขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ ภายใต้การรับรองคุณภาพจาก PETCHYINDEE อะคาเดมี่ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเรา ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ
เริ่มยกที่3นะครับเริ่มจะออกมาเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับลูกกอกเพชรมีหมัดนี่นำไปก่อนนะครับทิ่มใบหน้าลำตัวดูเกี่ยวได้เตะเอา โอ้โหเจาะยางเข้าไปหลายดอกนะครับมาดูว่าหนึ่งอำนาจจะตกใจนะครับมีแข้งซ้ายหน้าเข้าไปนี่พอเตะไปนี่โดนเกี่ยวลูกกอกเพชรนี่ก็จะหวดล่างทันทีเริ่มจะมั่นอกมั่นใจนะครับเตี้ยกว่าก็จริงแต่ค่อยๆขยับครับลูกกอกเพชร
พยายามเตะเจาะล่างลูกหนักๆครับหนึ่งอำนาจขยับเข้ามาต่อยหมัดคืนเลยครับซ้ายครับดีดเอาไว้ขวาครับ จังหวะออกขวามาพยายามคืนด้วยหมัดเลยนะครับวงในนี่ครับตัวเล็กพยายามโหนตัวใหญ่เลยครับ โหนแต่ยังไม่ตีครับ โหนให้เห็นความแข็งแกร่งแข็งแรงไปก่อนครับ แข้งขวาเตะเจาะล่างมาพี่บอลเจ็บไหม
ครับมาเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องดูครับมาเช็คช่วงล่างกันมาหลายเปี้ยแล้วหลายเปี้ยแล้วมานี่ครับ ลูกกอกเพชรแกเก่านะครับมาลงล่างให้พะวงแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นบนลงล่างเดี๋ยวก็ขึ้นบนครับมา รางวัลจากแอนตาซินเหมือนเดิมครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอย 10,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทครับและถ้ามีแผลแตกสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลเข็มละโอ้ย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 เอาดูจังหวะนี้มาเก็บได้ไม่ได้เก็บได้ไม่ได้ โอ้
โอ้โหเรียกว่าโดนดอกแรกก่อนนะครับ กรรมการยุติการชกเลยนะครับเป็นลูกกอกเพชรนี่แหละครับความรุนแรงเหนือกว่ารูปร่างเสียเปรียบก็จริงเดี๋ยวจะมีภาพช้าๆให้ดูนะครับจุดเกิดเหตุครับ
โอ้โหนี่ครับมาเกมกำลังสนุกเร้าใจเลยครับนั่นนี่โฉมหน้าผู้ชนะครับยก3นี่เองครับลูกกรอกเพชรพอหลักบุญครับโอ้โหดูครับมากระดูกยังเชื่อถือได้อยู่เลยครับพี่อาลี
เรียกว่าดาร์บี้แมตช์เมืองอุบลนะครับโอ้โหแล้วรุ่นพี่ก็ขยบรุ่นน้องจนได้แหละครับ
นี่ครับดูภาพช้าครับเหตุมันเกิดตรงไหนครับเดินเข้าไปครับโอ้โหแล้วก็นี่ครับมาฮุกซ้ายเอียงเอียงเอียงแล้วศอกมาเลยครับนี่ครับโอ้โห ฮุกซ้ายแล้วก็ตามด้วยศอกนี่แหละครับมาเอียงเอียงเอียงดีที่เหนี่ยวเชือกไว้ทันแต่ว่า มาเจอศอก ลูกหลังนี่ไม่ไหวครับเต็มกระโดงคางนี่ครับโอ้โห มาเรียกว่าการทรงตัวเสียไปแล้วแหละครับโอ้โหแล้วก็โดนอีกเต็มๆเลยครับ มาพยายามฝืนจะลุกขึ้นมาสู้แต่ว่าไม่ไหวครับ ก็เรียบร้อยครับจบไปในยกที่3ครับตอนนี้เราพักกันแป๊บเดียวครับคู่ต่อไปรองคู่เอก